ไอซ์ อภิษฎาอวดท้องโตใกล้คลอด ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ที่สดใสออร่าจับเอามากๆสำหรับสาวไอซ์ อภิษฎาที่เธอใกล้คลอดลูกสาวคนแรกแล้วค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาไอซ์ก็มักจะออกมาอัปเดตอายุครรภ์ให้แฟนๆได้เห็นพัฒนาการของเบบีในครรภ์กันอยู่ตลอด โดยก่อนหน้านี้ไอซ์ยังได้เผยว่าเราทั้งดีใจและตกใจและกลัวเหมือนกัน เรารับผิดชอบอีกชีวิตหนึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่เขาอาศัยอยู่ในท้องเราและเราเป็นคนชอบออกกำลังกาย เป็นคนชอบกินของแซ่บมันก็เลยต้องมีการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะ ก็เป็นลูกสาวค่ะ ตอนแรกมั่นใจว่าได้ลูกผู้ชาย ใจอยากคนแรก อยากได้เป็นผู้ชายคนแรกเพราะเรามีพี่ชายให้ปกป้องน้อง แต่พอซาวมาได้ลูกสาว บอกเลยคือลูกพ่อแน่นอน ก็แพลนไว้อยากมี2คน คุณสามีบอกอยากมี3คน เราก็บอกว่าพักก่อนใกล้แล้วคิดว่ามกราคมส่วนวันยังไม่มีเลย คุณหมอก็พูดว่าเลิกหาไปสุดท้ายเด็กก็เลือกวันเอง เพราะเราต้องเช็คอาทิตย์ต่ออาทิตย์เราอยากให้เขาอยู่ในท้องเรานานที่สุดถามว่าธรรมชาติไหมผ่านแหละ ล่าสุดไอซ์ได้ออกมาอวดภาพความสวยยืนโชว์ท้องอยู่ริมทะเลก่อนที่จะคลอดลูกสาวเดือนหน้า พร้อมลงแคปชั่นว่า "A baby is something you carry inside you for 9 months, in your arms for 3 years and in your heart till the day you die." สวยตั้งแต่ตอนท้องยันคลอดเลยค่ะ แม่สวยมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ